สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาด การ์ตูน จากเรื่องซากุระนะครับ มือปราบไพ่ทาโร่ น้องๆหลายคนขอเอาไว้นานมากแล้วนะครับ แต่ว่า ด้วยความที่ จะวาดเป็นไม่เอ่ย ก็เลยไม่ได้วาดสักทีนะครับ รูปนี้คงจะเป็นรูปครึ่งตัวนะครับ ถ้าครึ่งตัวก็เดี๋ยวจะวาดหัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง มันมีอะไรอยู่ข้างล่าง เศษยางลบนะครับ วาดแล้วก็ ตะกุกตะกัก วาดหัวโตนิดนึงนะครับ พอดีกระดาษไม่ได้ ยึดไว้นะครับ ก็จะต้องเอามือกดไว้ตลอด อาจจะเห็นมือโผล่ในกล้องตลอดเวลานะครับ ต่อมาเราแบ่งครึ่งหน้านะครับ แบ่งครึ่งหน้าแล้วก็ ใบหน้าก็จะ เป็นหน้าแหลมๆ เกินวงกลมมานิดนึงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงของตา ปากจะอยู่แถวนี้ ดังนั้นตาลงมาอีกนิดนึงได้นะครับ แล้วนี่ก็เป็นส่วนของผมนะครับ เราก็ลองวาดตาดูก่อนนะครับ กลมๆ จริงๆตาไม่กลมนะครับ จมูกเป็นจุดๆ แล้วก็ปาก จะรอดหรือเปล่า รูปนี้ รอดไม่รอดก็จะให้น้องๆดูนะครับว่าวาดได้หรือเปล่า แล้วก็ ขนตานะครับ นี่ครับ เราก็วาดเป็นโค้งๆ แล้วก็ ตาจะเป็น เหมือนถ้วยลงมานะครับ แล้วก็เป็น ขอบตาล่าง ข้างนี้เหมือนกันนะครับ ขอบตาบนเป็นโค้งๆ แล้วก็ตาขาวเป็นเหมือนถ้วย แล้วก็ ตาดำจะเป็นเหมือนเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ใหญ่ขึ้นอีกนิดนึง ตาดำจะเกือบเต็มตาขาวเลยนะครับ แล้วก็มีแววตาขาวๆ แล้วก็เป็น ม่านตาดำๆนะครับ ม่านตาดำๆ ตัวนี้ขอ สเก็ตรายละเอียดเยอะหน่อยนะครับ เพราะว่า ขอบีบหน้าเข้ามา ไม่ค่อยถนัดนะครับ ตัวนี้ก็ขอแบบ เก็บรายละเอียดพอสมควรก่อนที่จะลงหมึกนะครับ ต่อมาทรงผมด้านหน้าเป็นทรงที่ ตัดสินใจลำบากเหมือนกัน อันดับแรกก็อย่างนี้ก่อน แล้วก็ ความยาวมันจะ ประมาณ เกือบจะปิดตานะครับ แล้วก็จะมีเส้นหนึ่งที่ ยาวออกมา ปิดตา ขอบเขตของผมด้านหน้าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นผมขึ้นไปด้านบน แล้วก็เป็นผมขึ้นไปด้านบน บังหมวกหมดเลย ตกกล้องแล้ว <coughs> คราวนี้เรามาวาดผมด้านหน้ากันนะครับ นี่ ผมด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็ วาดเป็นผมส่วนอื่นๆ ผมด้านบน กระจุกตรงนี้มันจะทับลงมาด้านหน้านะครับ แล้วมันก็จะมี กระจุกอื่นๆ คือ ตัวนี้จะยากลำบากกับตรงผมนี่แหละครับ มีหู แล้วก็ ผมด้านหลัง ผมก็จะไม่ยาวนะครับ ยังเป็นนักเรียนอยู่เนาะ ต่อมาก็ ผมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมด้านบนก็จะปกลงมาเหมือนกัน แต่ด้านนี้จะ ตกลงมาปิดแก้มเลยนะครับ แล้วก็มีหูออกไปนะครับ ไม่ต้องวาดก็ได้ วาดผมปิดหูไว้ แล้วก็เป็นผมด้านหลังอีก เดี๋ยวขอเลื่อนลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าจะวาดหมวกด้วย หมวกก็จะเป็น วาดคร่าวๆก่อนนะครับ ถ้าไม่วาดหมวกนี้อาจจะไม่ดูไม่เป็นซากุระนะครับ แล้วมันก็จะเป็นแบบ เป็นนูนๆเนาะ ก็กะคร่าวๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาร่างเส้นจริงๆนะครับ มันคือหมวกอะไรเนี่ย ต่อมาก็คอนะครับ เป็นคอ แล้วก็ เป็นเสื้อ เสื้อก็ เป็นชุดยังไงไม่รู้นะครับ ดูไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกัน เสร็จแล้วก็เป็นลำตัวนะครับ วาดเป็นลำตัวลงมาก่อน เพราะว่า เช็คดูว่ามันสุดกล้องหรือเปล่า แล้วก็เป็นแขนนะครับ แขนเสื้อเป็นแขนเสื้อป่องๆ ตรงคอเสื้อก็ คอเสื้อเป็นเสื้อแบบคอตั้งหยักๆหน่อยนะครับ <coughs> แล้วก็มีโบ อยู่ที่อกเสื้อ ตามด้วย เชือกที่มัดโบนะครับ ลงด้านล่าง คราวนี้มีอะไรอีก อ๋อ เป็นเชือกมัดโบด้านหลังนะครับ ด้านหลังของหมวก ชุดมันอลังการมากฟุ้งฟิ้งเยอะแยะ ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาตัดเส้นกัน มีผมชี้โดชี้เดขึ้นด้านบนด้วยนะครับ ถ้าไม่มีผมตรงนี้จะดูเป็นซากุระไหม นี่นะครับ <coughs> คราวนี้การตัดเส้นของเราเราจะ ไม่ใช้ปากกาเมจิกเส้นใหญ่ๆนะครับ ใหญ่สุดเราจะใช้ตัวนี้ 0.8 ก็ตัดเส้นรอบนอกเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะแบบว่า มีส่วนให้ตัด เยอะกว่าเส้นรอบนอกนะครับ เราก็ต้องรู้จัก กะประมาณเอาด้วย อย่างเช่นประมาณว่า เส้นที่เราตัดอาจจะ เป็น เส้นโครงร่างของ ตัวละคร ของตัวการ์ตูนแล้วก็ ข้างในอย่างเช่นปากจมูกหรือว่า ตาหรือรายละเอียดเล็กๆอะไรค่อยมาใช้ ปากกาที่เส้นเล็กลงนะครับ ตรงนี้อาจจะต้องใช้ ประสบการณ์นิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าที่พี่ทำมันก็จะถูกต้องไปซะหมดนะครับ บางส่วนอาจจะผิด แต่เรากลัวผิดไหมครับ เราไม่ต้องกลัวผิดนะครับสำหรับการวาดรูป การวาดรูปมีการผิดพลาดได้เสมอนะครับ แต่ว่าเราก็จะได้เรียนรู้ ได้ประสบการณ์จากการ วาดผิดพลาด บ้างนะครับ วาดผมลงไป น้องๆที่รอรูปเซเลอร์มูนก็ ใจเย็นๆก่อนนะครับ กำลังพยายาม ทำความเข้าใจอยู่นะครับว่าจะวาดยังไงดี แต่เดี๋ยวมีแน่นอนนะครับเซเลอร์มูนไม่ต้องกลัวนะครับ น้องๆต้องการให้วาดรูปอะไรก็ ช่วยบอกด้วยนะครับว่ามันชื่ออะไรเรื่องอะไรนะครับ บางคนมาถึงว่าโพสต์ชื่อเลยแล้วพอพี่ไป search มันเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็จะ ไม่รู้จักนะครับ บางทีพอ search ไปก็เป็นนักฟุตบอลเต็มสนามเลย ไม่มีการ์ตูน แม้แต่รูปเดียว ก็ วาดการ์ตูนนะครับไม่ได้วาดนักฟุตบอลนะครับ หรือ search ไปกลายเป็นรูป ปีศาจรูปยักษ์อะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ คือมันก็ไม่เกี่ยวกับการ์ตูนนะครับก็เลยไม่ได้วาดให้ ก็ช่วยบอกก่อนนะครับว่า ตัวละครนี้มาจากเรื่องอะไรนะครับ บางทีบอกว่าตัวละครนี้จากเรื่องอะไรก็เอาไป search ก็ได้มาแบบ เป็น มาเกือบทั้งเรื่องนะครับก็จะไม่รู้ว่ามันคือตัวไหนนะครับ ต่อมาก็วาดตา ขอบตาบนเราอาจจะขีด 2-3 รอบนะครับให้มันมีความหนา แต่ถ้าเกิดว่า มีเส้นผมมาทับอยู่ก็ให้เราเว้นไว้นะครับ เราอย่าไปขีดทับเส้นผมนะครับ เส้นผมนี้จะบังตาอยู่นะครับ วาดตาดำ เว้น แววตาเอาไว้นะครับ แล้วก็ ม่านตาดำๆ ตัวนี้ตาดำค่อนข้างใหญ่นะครับ ตาดำจะ เต็มตาเลยนะครับ แต่จะเว้น เป็นเหมือนรูปพระจันทร์เอาไว้ด้านล่างของตา ซึ่งตอนนี้ก็ คล้ายๆว่าผิดพลาดไปนิดนึงนะครับ ก็ แก้ไขตาม อัตภาพ นะครับ ก็ ผิดพลาดได้นะครับ แล้วเราก็ปรับปรุงแก้ไข ตามสถานการณ์นะครับ จมูกเล็กๆ แล้วก็ปากยิ้มนะครับ เมื่อกี้เหมือนไฟกระพริบแฮะ เกิดอะไรขึ้น กลายเป็นปากกาด้ามเดียววาดเกือบหมดทั้งภาพเลยนะครับ ต่อมาเปลี่ยนปากกาเล็กลงนะครับ จริงๆวาดมาขนาดนี้แล้วไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับ วาดเป็นรายละเอียดของ อาจจะเป็นรายละเอียดของเส้นผม ที่แบบเป็นเส้นเล็กเส้นน้อย นะครับ แล้วก็ รอยยับของหมวก รอยยับของ โบ ประมาณนี้นะครับ ซากุระมือปราบไพ่ทาโร่นะครับ ก็ เหิดขึ้นคอพอสมควรนะครับสำหรับรูปนี้ <coughs> ก็ ยากอยู่ ไม่ค่อยถนัดนะครับ แต่ก็ น้องๆขอมาเนาะก็ ต้องวาดให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ